เดี๋ยวสลับที่หน่อย
ไกลเกินเอออ่ะหนึ่งสองสาม
เดือนดังบ้านดูตาเจตานอนไอแม่ปุ๊บ
เออ
เดือนเดือนเดือนดังวันอยู่ตอนนี้วันนอนไอแม่ปุ๊บ
ไมโครโฟน
เย้
เอาไว้ร้องเพลง
เก่งที่สุด
ถามคุณแม่คุณพ่อเลยค่ะพาลูกออกงานเป็นไงบ้างคะวันนี้มันยังไงเอ่ย
ใช่ใช่กันล้ม
โอ้ย <laughs> ก็ต้อง
นี่ไงของมึง
เตรียมเคลียร์งานหนึ่งวันเพื่อมาที่นี่ค่ะก็นอนให้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะบอกน้องว่าไงคะว่าวันนี้มันจะเจอยังไงบ้าง
ก็จะบอกเขาว่าเหมือนวันนี้เดี๋ยวมีทำงานนะเดี๋ยวพี่ๆจะต้องให้ของแล้วก็พี่ๆก็
จับ
จะต้องขอถ่ายรูปจะคือเดี๋ยวเราต้องบริการเขานะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีบอกไว้ก่อนให้เขารู้คร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอา
ค่ะแล้วพี่โซว่าไงคะพี่โซโอเค
โอ้ย โอ้ย
โซถ้าพี่ๆขอถ่ายรูปหนูจะตอบเขาว่าอะไรครับ
โอ้ย ไม่สะดวก
อ่ะโมเน่ต้องตอบว่าอะไร
แบบบีบแล้วนะ
ไม่สะดวก
ดังมากดังมาก
โมเน่จะจับเล่น
คือมีบอกให้แบบให้รู้คร่าวๆค่ะเพราะว่าจริงๆน้องก็เริ่มรู้ว่าการทำงานคืออะไรน้องก็เริ่มคุ้นชินกับคนมากขึ้นเราก็จะมีบอก
อันนี้อะไรดันดมหรือเปล่า
ใช่
ดันดม
อันนี้การล้มของพี่ๆเขาการล้มของเราก็มีนะนี่แม่ก็ใส่ไว้ของแม่ ใช่จะได้ไม่เจ็บ
แล้วถามน้องโมเน่คะรู้สึกยังไงบ้าง
ดังน้ำอะไรดังอ่ะ
ของน้องเป็นผู้ชายน้องไม่ต้องใส่เพราะน้องไม่ซน
โมเน่ พี่ถาม
อุ้ย
สวัสดีค่ะน้องโมเน่รู้สึกยังไงที่ได้มาเจอพี่ๆคะ
มีความสุขไหมคะ
ไม่มีคน จ้า
สนุกไหม
สนุกไหมคะ
ไม่เอา
แม่บังคับไหมเนี่ยวันนี้
ไม่ลองรับ
แม่บังคับ
เอาละค่ะโมเน่ถามจริงๆ
อ่ะเอาดีๆเธอคือเธอมีความสุขไหม เอาตอบดี
ใจเดือน จันเดือนจากบ้าน อยู่เจ้าที่เดินนอนได้ใหญ่ผู้
อ่ะจริงๆแม่เมย์เคยสงสัยไหมว่าทำไมลูกเราคือช็อต feel ตลอดเลยอ่ะ
คือเขาอะเป็นเด็กที่สนใจความรู้สึกคนอื่นเขาก็จะรู้ว่าทำแบบเนี้ยแม่จะสนใจ ทำแบบเนี้ยแม่จะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแนวนั้น
ค่ะ
แล้วหนูสนุกไหมคะลูก
โมเน่สรุปหนูสนุกไหมคะ
สนุกไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
โมเน่ แม่ไข้จะขึ้นเลยว่ะ
เหนื่อยนิดเดียว
เหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดเดียว
เหนื่อยนิดเดียว
ใช่ถามพ่อดู
ไม่เหนื่อยเยอะว่าเหนื่อยอะไร
พ่อ
พ่อไม่เหนื่อย
ไม่แน่
โมเน่เหนื่อยอะไรลูก
โมเน่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เออ
พ่อ
พ่อไม่เหนื่อย
มันน่าเหนื่อย
<laughs>
มันน่าเหนื่อยนิดเดียว
เหนื่อยนิดเดียว
เหนื่อยนิดเดียว
บ้าเหนื่อยอะไร
พ่อไม่เหนื่อย
อันนี้
อันนี้
ร้องเพลงบ้าร้องเพลง
อ่ะร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพล
อ่ะร้องเลย
อันนี้ด้วย
อ่ะ
เป็น
อันนี้ด้วยดิอันนี้ด้วยดิอันนี้ด้วย
ไก่เถื่อนไก่เถื่อน
ใช
อันนี้ด้วย
่
ช่วงนี้ไม่ได้ฟังไก่เถื่อนเลยอ่ะ
ไปอันนี้
เอาเดี๋ยวใครร้องไก่เถื่อนให้กินอมยิ้มมันใหญ่เลย
ไก่เถื่อนไก่เถื่อน
ใจเดือน เดือนเดือนดังเดือนดังบ้านดูตาที่ เดือน ใจเดือนเดือนเดือนดังบ้านอยู่ต้นวิญญาณนนท์ยัง
โอ้ ยายเหรอ ยายเหรอ
โอ้ยอ่ะ
เออ
แม่เมย์รู้สึกไงที่แบบเป็นขวัญใจแม่แม่ป้าป้าฮิวใจอะไรเงี้ยดูคลิปแล้วโอ้มีความสุข
ไม่ไหวแล้ว ฮึบ
อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็หนูในฐานะพ่อกับแม่ก็
บนดังบนด้วย
ทั้งเมย์และแซกนะคะ
ใจเดือน เดือนเดือนดังบ้านอยู่ดาวที่ดานนไอแม่บุญ
เออนั้นก็ช่วยอุ้มคนนี้หน่อย อันนี้ช่วยหน่อยคือเมย์ก็เหมือน คือเมย์ก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไร
ไอ
ก็รู้สึกดีมากๆนั่นแหละค่ะที่การที่เรามีลูกคือลูกไม่ได้เป็นเพียงดวงใจของเรานะคะก็เป็นเหมือนเป็นขวัญกำลังใจเป็นเหมือนคนที่แบบพี่ๆเอ็นดูด้วยอะค่ะหนูก็ ในฐานะแม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินคาดมากๆที่เราได้รับในวันนี้อะค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าคนถามเรื่องไลฟ์ดึกอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อคือไลฟ์ดึกคือต้องบอกว่าจริงๆเมย์ไลฟ์กันมาไลฟ์มาเป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาละ เอาละเริ่มละ
ดี
พลัง
ดี
เอาละ
ไม่เดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวแม่ตอบพี่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสวนสัตว์ใกล้ๆกันเนาะโอ
ใช่ เหนื่อยไหม
เออ
เคนะ
ค่ะ
ก็ถ้าเรื่องไลฟ์คือต้องบอกว่าจริงๆเมย์ก็เป็นแม่ค้าขายของมานานมากๆอยู่แล้วค่ะพอเรามีลูกเราก็มีการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นิดๆหน่อยๆให้เราเข้ากับลูกเราได้อยู่กับลูกลูกได้อยู่กับเราซึ่งเมย์มองว่ามันแบบ สำหรับเมย์ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบไลฟ์ดึกหรืออะไรเพราะว่าเมย์ทำงานอยู่แล้วอะค่ะเมย์ทำงานตรงนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าวันนี้โซโมเน่เขาดังแล้วเขาเป็นที่จับตามองมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เหมือนกับว่าเมย์ซ้ายเมย์ก็อาจจะโดนคนนั้นดุขวาเมย์ก็อาจจะโดนคนนี้ดุบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมย์ก็อยากจะบอกว่า คือการเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านแล้วก็ข้อจำกัดในแต่ละบ้านนะคะมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์ก็ขอความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ใหญ่อยู่ไหนพี่ไทย
ก็ยังให้น้องได้ไลฟ์อยู่บ้าง
คือจริงๆอ่ะคือณเวลาเนี้ยคือโซกับโมเน่เป็นเด็กที่ไม่เหมือนกันเลยนะเวลาเนี้ยเมย์มองว่าลูกสาวเนี่ยเขายังมีความชอบแล้วก็มีความสนุกกับตรงนี้เมย์เองก็เหมือนกับว่าคือเมย์ไม่ได้เคยนั่งตรงนี้เธอต้องนั่งตรงนี้นะจนกว่าฉันจะไลฟ์เสร็จคือเมย์ก็พูดกับเขาไม่รู้เรื่องทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าเมย์คุยกับเขาไม่รู้เรื่องคือเราไม่สามารถสั่งการเด็กได้ทีเนี้ยสิ่งที่เราเห็นนะคะน้องอ่ะเขาสนใจแบบเข้ามานั่งกับเราตลอดเราแกะของอันนั้นอันนี้เราสวอตสีทำอะไรน้องก็จะชอบแต่กับการลูกชายอ่ะเอามานั่งเท่าไหร่ให้อยู่ในสายตาเท่าไหร่เขาก็จะเดินออกคือเด็กก็คือจะมีความสนใจที่ไม่เหมือนกัน ค่ะก็เป็นประมาณนั้น
ค่ะ
คือดราม่าค่ะก็ถามว่านอยไหมไม่ได้ถึงกับนอยค่ะคือตัวเมย์ก็อยู่ตรงเนี้ยได้รับมุมมองที่แตกต่างการติชมมาตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมย์ก็เพียงแต่อยากจะขอความเข้าใจขอความเห็นใจว่า คือการเลี้ยงลูกแต่ละบ้านอ่ะมันไม่เหมือนกันจริงๆแล้วข้อจำกัดในชีวิตคือเมย์ไม่สามารถที่จะแบบ ทำทุกอย่างเด็กเขาก็มีความสุขแบบนี้ชอบแบบนี้ตัวเราก็ให้ได้แบบนี้มันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้แล้วก็ท้ายที่สุดแล้ววันนี้เมย์เองก็มีปัญหาเรื่องของธุรกิจด้วยคือหลายๆอย่างมันก็บีบให้เมย์ต้องนั่งทำงานเลี้ยงลูกไปทำงานไป มันไม่ได้คล่องตัวเหมือนสมัยก่อนก็เลยคือหมายถึงว่ามันก็เลยขอความเห็นใจทุกๆอย่างว่าถ้าลูกเราไม่ชอบเราบังคับไม่ได้อยู่แล้วแต่เนี่ยก็โชคดีว่าลูกสาวชอบก็เลยได้เป็นไปในลูปนี้แล้วหากว่า จะเลิกไลฟ์เลยไหม จะเลิกขายของเลยไหมเพื่อหลีกหนีดราม่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่หนูทำไม่ได้เพราะวันนี้ลูกหนู2คนก็กำลังจะเข้าโรงเรียนในท้องก็อีก1เดือนเดือนหน้าหนูคลอดแล้วหนูก็ไม่มีปัญหาธุรกิจอีกอย่างที่เห็นหนูว่า สิ่งที่หนูเลือกให้ลูกตอนนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่หนูกับแซกอะเลือกทำแล้วจริงๆอะค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวพี่เมย์ไปคลอดแล้วการไลฟ์จะหายไหมคะ
ก็คงจะพักแล้วก็คงจะพักสักระยะหนึ่งอะค่ะแต่ว่าตอนที่หนูคลอดโซ แต่ตอนที่หนูคลอดโซโมเน่อะหนูก็ทำงานเลยเพราะว่าคือชีวิตเราอะเราเลือกไม่ได้มากมายหรอกค่ะมันก็ต้องลุกขึ้นมาทำต่อไปตอนที่คลอดโซโมเน่ก็เป็นท่ามกลางมรสุมแล้วก็ดราม่าเหมือนกัน มันเจ็บแผลมากหนูก็ ขึ้นรถทำงานรถทำงานเหมือนกันเพราะว่าลูกมันก็ออกมาแล้วค่าใช้จ่ายละทุกอย่างมันก็เยอะแยะมากมาย
ให้แซกไลฟ์สดแทนไหมคะ
ก็ช่วยอยู่นะ
เออพ่อแซก
ก็ตอนนี้ก็พยายามครับพยายามเรียนรู้ พยายามเรียนรู้แล้วก็พยายามช่วยอะไรที่ช่วยได้แบบสินค้าบางตัวที่แบบพอจะทำความเข้าใจได้ก็พยายามช่วยครับก็พยายามช่วยเต็มที่ถ้าเพราะว่าตอนนี้ก็รู้ว่าเหนื่อยมากท้องแก่มากแล้วบ่นตลอดครับแบบไม่ไหวไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องทำอะไรเงี้ย
โซโมเน่ตื่นเต้นไหมคะ จะได้เห็นน้องแล้วนะคะ
หลานแล้ว
คือเขาอาจจะไม่รู้ว่าน้องในท้องคืออะไรดิ้นดิ้นแม่ท้องแข็งไหมเขาเดินมาถามทั้งวันแม่ท้องแข็งไหมน้องดิ้นไหมเนี่ยคือเขาเดินมาถามทั้งวันแหละค่ะแต่ว่าเขามีว่าเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าน้องคืออะไรแต่ว่าเขามีโอกาสไปเห็น
ค่ะ
เบบียูจินแล้วก็จาย่าเขาก็เลยได้เห็นว่าเบบีอะคืออะไรแม่ก็เลยบอกว่ามีจาย่าอยู่ในท้องหนึ่งคนนะเขาก็เลยพอจะเข้าใจมาบ้างกลับมาบ้านก็เลยเลี้ยงแต่ตุ๊กตาตั้งแต่เห็นจาย่าค่ะ
ค่ะ
ซ้อมไว้
ค่ะ
พี่เมย์คะเวลาเจอดราม่าอย่างเงี้ยเรามีอะไรแบบเป็นเครื่องฮิวใจ
ฮิวใจเราแบบว่าดึงเรากลับมาลุยต่อ
คือหนูอ่ะก็ทุกๆดราม่าที่ผ่านมานะคะหนูก็จะต้องถามตัวเองก่อนว่าอันเนี้ยเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วมันเป็นสิ่งที่หนูปรับแก้ได้ไหมทำได้ไหม ทุกๆครั้งอ่ะหนูก็ถ้าคอมเมนต์ไหนคำติชมไหนที่หนูกลับเก็บเข้ามาปรับปรุงตัวได้หรือว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวหนูหนูเก็บมาทุกครั้งจริงๆค่ะแต่ถามว่าวิธีฮีลใจหรืออะไรคือมันเหมือนกับว่ามันก็คือสุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่ดีที่สุดณเวลานั้นที่หนูทำได้แล้วจริงๆต่อให้หนูย้อนเวลากลับไปได้อ่ะ มันก็เป็นแบบนี้อะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมายในชีวิตมันแบบมันเป็นพื้นฐานชีวิตที่เรามี ก็พยายามเข้าใจว่าแบบ100 คนมันไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนถูกใจได้ทั้งหมดแล้วก็แต่ละบ้านก็มีวิธีการเลี้ยงลูกที่ไม่เหมือนกันอะแล้วคุยกับพ่อเขาตลอดสุดท้ายวันนี้พ่อเขาก็ยังบอกว่าวันนี้ต้องมีเมย์ก็บอกเขาเนาะเมย์ก็เดี๋ยวต้องมีนักข่าวถามเราเรื่องนี้แน่ๆเลยสุดท้ายแซคก็บอกเมย์ว่า จริงๆแล้ววิธีที่เราเลือกให้ลูกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเราแล้วจริงๆเราก็ตอบไปแค่นี้
อัปเดตคดีเท่าที่เล่าได้ตอนนี้ไปถึงไหนเราได้คืนอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ คุณพ่อดีกว่ากระชับกว่า
คดีความคือในเรื่องที่เรา เคลียร์กันมาทั้งปีนะครับอันนี้ก็คือ ศาลนัดอีกทีก็คือปลายปีหน้าครับส่วนหลังจากที่เราได้เปิดในที่เป็นกระแสมาครับเราก็ทยอยฟ้อง เรื่อยๆครับตอนนี้ ฟ้องไป3เรื่องแล้วครับ ยังเหลืออีกครับยังเหลืออีกก็ทยอยไปเรื่อยๆแล้วก็นัดแรกน่าจะเป็นต้นเดือนธันวาเนี่ยครับ
แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้น
คือต้องบอกว่าเราก็พยายามแบบทำเต็มที่นั่นแหละครับคือยังไม่รู้เลยถ้าเกิด คือผมก็คุยกับทนายนะว่า มันจะเป็น มันคือ สิ่งที่แย่ที่สุดของเราคืออะไรเขาบอกว่า ผมยังไม่เห็นทางไหนเลยที่แบบคุณจะแพ้ เพราะเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้อะไรครับ
คือต้องเล่าแบบนี้ค่ะว่าคือเมย์ก็อยากจะย้ำประเด็นนี้ให้กับคือสิ่งที่เมย์พูดออกไปอ่ะวันตั้งแต่เกิดดราม่ามามันคือเมย์ก็ช็อกเหมือนกันตั้งแต่ฝั่งอดีตเพื่อนรักของเมย์ได้ออกมาพูดนะคะคือเราเคลียร์กันมาตลอด1 ปีที่ผ่านมาในศาลนี้มติที่ศาลด้วยนี่เมย์ก็ย้ำทุกๆครั้งแล้วก็พอดีว่าพอเป็นเรื่องในตอนต้นตุลาใช่ไหมคะทุกคนปลายตุลาเมย์ก็ไปนัดที่ศาลอีกรอบนึงทีเนี้ยศาลท่านก็นัดวันให้เราเลือก2 รอบ2ไทม์ไลน์คือปลายปีหน้าปีกว่าเลยนะกับปลายปีนี้คือธันวาหรือมกรานี้ซึ่งเมย์บอกจริงๆหากว่าเขาอยากจะจบเขาควรที่จะเลือก ธันวาหรือมกราเขาเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลยแต่เขากลับที่จะเลือกประวิงเวลาไปอีกปีกว่า คือเรื่องนี้หนูก็อยากจะขอความเห็นใจขอความอ้อนวอนทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวสังคม คือมันเหมือนมันจะติดตัวหนูไปอีกปีนึงทั้งที่วันนี้การที่หนูเลือกออกมาให้สังคมรับรู้ว่าหนูอยากให้มันจบหนูอยากออกไปใช้ชีวิตหนูอยากจะออกไปเลี้ยงลูกหนูจะได้มีทางออกใหม่ไปเริ่มธุรกิจแต่วันนี้สิ่งที่เขาเลือกพอมันเป็นข่าวเสร็จ เขาออกมาให้ข้อมูลที่สำหรับเมย์ในความรู้สึกเมย์คือมันไม่ใช่ความจริงเนาะในมุมของเมย์แล้วเขายังเลือกที่จะ เลือกที่จะไก่เกลี่ยกับเราคือปีหน้าปลายปีหน้าแล้วเมื่อไหร่เรื่องนี้จะจบแล้วเมื่อไหร่เรื่องนี้มันจะออกจากชีวิตครอบครัวของเรา มันดูแล้วมันเหมือนมันก็ในมุมของเรามันก็สิ้นหวังเหมือนกันถึงแม้แซกจะบอกว่าแซกจะสู้เต็มที่ ก็ สิ่งที่เมย์พูดไปทั้งหมดเมย์ก็ยังยืนยันจริงๆว่ามันคือข้อเท็จจริงความจริงทุกอย่างค่ะ
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราแบบเรียกไป100 ล้านคิดว่าจะได้ไหมคะ
หนูว่าเงินน่ะ ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า วันเนี้ย <laughs> กับ ก็น่าจะไม่ได้แล้วอะค่ะตอนแรกเหมือนเขาก็ยังไก่เกลี่ยที่จะให้เรา30ล้าน50ล้านเนาะในตลอดระยะเวลาปีนี้30ล้านได้ไหม50ล้านได้ไหม60ล้านไหม80ล้านไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มีไก่เกลี่ยมาในศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้คิดว่าสักบาทหนึ่งก็ไม่น่าจะได้ คิดว่าไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาวันนี้คือวันนี้คือสังคมอะ คือสิ่งที่เราได้มาวันนี้ค่ะคือการที่สังคมแล้วก็พี่ๆสื่อรับฟังหนูมากขึ้นหนูก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสทำมาหากินเนาะให้หนูได้มีที่ยืนบนสังคมหลังจากที่แบบเราตัวเราเองก็รู้สึกว่าหลายๆคนตัดสินเราไปแค่เพียงรับฟังข้อเท็จจริงจากหนูมันก็เป็นอะไรที่ประเมินมูลค่าไม่ได้เท่านั้นเองอะค่ะคือสำหรับเมย์วันนี้เสียธุรกิจไป100 ล้านเสียธุรกิจไปเสียเสาหลักของบ้านไปแต่ว่า เรามีโอกาสทำมาหากินเราเริ่มใหม่ได้
อ่ะพี่แล้วเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โมเน่กับโซตามแม่
ตามแม่กลับบ้านแล้ว
มายืนถ่ายรูปตรงนี้
ลูกก่อน